และในช่วง Star Drive ในวันนี้ครับผมอยู่กับเจ้า Nissan Serena คันนี้นั่นเองครับโอ้โห สวยงามจิ้มลิ้มไหมล่ะฮะนี่เลยเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเจ้า Serena คันนี้เนี่ยรุ่น S Hybrid นั่นเองมันจะเป็นอย่างไรมาดูกันดีกว่าครับมาด้านหน้าของรถคันนี้ รถยุคนี้ก็ต้องมีกระจังหน้ารังผึ้งมาแบบนี้ เช่นเคยรถก็ให้กล้อง360มาเช่นเคยครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์มาให้อยู่แล้วนะฮะไฟด้านนี้มาดูด้านนี้กันดีกว่ามีไฟตัดหมอกมาให้หรือเปล่าฮะ นี่มีให้มาด้วยนะไฟตัดหมอกสวยจริงๆนะครับเป็นแบบที่เขา ออกแบบมาอาจจะเหมือนเวลไฟไปนิดนึงนะครับด้านหน้าก็คล้ายๆกันก่อนจะไปด้านข้างนะฮะมาดูล้อนะฮะและยางนะครับเขาก็ให้โตโยต้ามานะครับก็เป็นรถญี่ปุ่นนะเนาะ นี่ขนาดของยางก็15นั่นเองนะครับด้านข้างนะชัดเจนนะครับมี S Hybrid เข้ามาด้วยมีชุดแต่งมาเป็นสเกิร์ตนะครับด้านข้างตรงนี้ก็ นี่มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะครับตรงหูรถตรงนี้แต่ผมชอบอย่างหนึ่งนะว่ารถคันนี้มันมีแบบ กระจกที่มันกว้างดีคุณผู้ชม เดี๋ยวต้องลองขับดูว่า มันจะเห็นทัศนียภาพที่กว้างมากขึ้นหรือเปล่าแล้ว ข้างหน้านี่คือเขาให้กระจกบานใหญ่มากๆนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับด้านข้างตรงนี้นะครับเป็นประตูเปิดข้างแบบคล้ายๆรถตู้เลยนะฮะ มาครับเรามาดูด้านหลังกันดีกว่า เอาละฮะด้านหลังของเจ้า Nissan Serena รุ่นนี้นะครับ MPV รุ่นใหม่ตัวนี้เนี่ยมันมีสิ่งแปลกใหม่สำหรับรถ MPV นะนั่นก็คือการเปิดข้างหลังหลายๆคนอาจจะคิดว่าเขาเปิดข้างหลังได้แบบนี้ทุกคนต้องคิดแบบนี้แน่นอนบางทีเราไปจอดในที่ที่แบบแคบๆเงี้ยเราก็จะเปิดแบบนี้ไม่ได้นะฮะแต่เจ้า Nissan Serena เขาทำมาแบบนี้ฮะ เปิดแค่ตรงนี้เวลาเราจะหยิบของอะไรนี่เปิดแบบนี้ เป็นไงคุณผู้ชม เนี่ยเราก็สามารถหยิบของหยิบถุงกอล์ฟแล้วก็สามารถหยิบของจากตรงนี้ได้นะครับหรือว่าถ้าใครอยากจะเปิดข้างล่างเดี๋ยวนะ มันเปิดมาแบบนี้แล้วมันก็ประกอบกันได้ด้วยอันนี้คือครั้งแรกเลยเนี่ย แต่เวลาปิดผมคิดว่ามันน่าจะมีระบบไฟฟ้ามาให้อีกนิดนึงแต่ว่ามันไม่มีมานะเรามาดูตรงนี้กันดีกว่า ตรงด้านหลังตรงนี้นะครับก็สามารถเปิดได้นะคุณผู้ชมสามารถใส่ของได้ด้วยข้างล่างตรงนี้ แล้วฮะความรถญี่ปุ่นเนี่ยจะบอกเลยเขาจะมีอะไรที่แบบจุกจิกจุกจิกมาให้เชือกตรงนี้ไม่ได้เอามารัดอะไรแต่อย่างใดนะเขาเอามาไว้แขวนนะครับนี่ แขวนแบบนี้ เห็นไหม นี่ให้แบบว่าเราไม่ต้องแบบจริงๆแล้วเอาออกได้นะเนี่ยใครที่แบบ อยากจะแกะนั่นแกะนี่ออกมาไม่มีที่วางวางได้ตรงนี้นะครับนี่ และตรงนี้ครับก็คือเบาะ รองคออยู่ตรงนี้ก็สามารถใครที่นั่งตรงนี้นะครับก็สามารถหยิบเข้ามาใส่ไปได้แบบนี้แต่เขาสูงเหมือนกันนะ <laughs> ดูที่เขาสูงมากเหมือนกันนะครับคนขับอาจจะมองกระจกหลังไม่เห็น เบาะของเขา ก็สามารถพับได้ด้วยนะครับ นี่พับลงไป ใครอยากจะ ให้มันเป็นพับแบบที่นอนก็สามารถทำได้นะ ทำให้ข้างหน้าเนี่ยเบาะข้างหน้าเนี่ยพับมาข้างหลังทำเป็นที่นอนเลยก็ได้นี่ครับถ้าใครเก็บของนะฮะนี่ เพิ่มขึ้นมา เอ๊ะมันเหมือนรถอย่างหนึ่งเลยอ่ะนี่ครับ <coughs> เห็นปะ โอ้โห เวลาไปแคมปิ้งหรือว่าเราเก็บของอะไรเยอะๆเนี่ยเราสามารถเก็บของตรงนี้ได้นะฮะนี่เห็นไหม นี่ เราก็จะสามารถเข้ามานั่งตรงนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะมานอนดูดาวข้างในนี้ก็ได้สำหรับเจ้าเซเรน่าคันนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวรอหรือว่าตัวท็อปผมเห็นว่ามันไม่มีไฟฟ้ามาให้แต่ก็ต้องปิดกันเองนะฮะนี่ครับ นี่ความพิเศษของเขาก็คือการเปิดได้2อันนะครับแล้วก็เราสามารถเปิดอยู่ในที่ที่แบบจอเล็กๆอ่ะเนี่ยแค่ตรงนี้เองเรายืนผ่านมาเนี่ยเห็นไหม ง่ายๆเลยโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าว่าเขาให้อะไรมาบ้างไปครับ สำหรับรถ MPV 7 ที่นั่งเนี่ยเราก็ต้องมาดูนะครับว่าที่นั่งด้านหลังของเขาเนี่ยมันจะกว้างขนาดไหน มันจะนั่งได้ดีขนาดไหนปะ ขึ้นมานั่งก่อนเลย ผมว่ารถคันนี้นะผมสูง178นะก็ขึ้นมานั่งได้ฟิลมันเหมือนนั่งรถตู้เลยอะคุณผู้ชมมันเหมือนนั่งรถตู้แล้วก็เบาะภายในนะครับก็นั่งได้สบายนะครับไม่ได้แบบว่าหรูหราโอ่อ่ามากมายอะไรนะครับแล้วก็เขาไม่ได้มีอะไรมาให้มากด้วยซันรูฟก็ไม่ได้มีมาให้นะครับแต่ว่ามีแอร์ด้านหลังสามารถปรับแอร์ได้ด้วยนะครับตรงนี้ มีที่วาง อเนกประสงค์นะครับวางแก้วได้เยอะมากๆนี่คุณผู้ชมเห็นปะ วางแก้วมีให้ ทุกที่นั่งนะครับสำหรับรถคันนี้จุดเด่นของเขาคือเขาให้ที่วางแก้วมาเยอะมากแล้วก็ด้านหน้าของเราตรงนี้ครับ มีปลั๊ก USB ไว้เสียบชาร์จแบตให้เราอีกด้วยตรงนี้ก็เป็น ที่ใส่เอกสารนั่นเองฮะนี่เบาะตรงนี้นะครับไม่ได้ปรับไฟฟ้าแต่อย่างใดนะครับปรับมือนั่นเอง ถามว่านั่งได้สบายดีไหมก็สบายดีครับโอเคผู้ชมครับ รถคันนี้เป็นรถ MPV ที่เหมาะกับการแคมปิ้งผมก็เลยนึกถึงพี่ชายผมคนหนึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นคนชอบปาร์ตี้มากปาร์ตี้แบบถึงเช้าตลอดแล้วแต่หลังๆมานี้พี่ชายผมคนนี้เขาชอบดื่มกาแฟชอบตื่นมาตอนเช้าและเขาชอบไปแคมปิ้งมากคุณผู้ชมอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าพี่ชายผมคนนั้นเป็นใครเดี๋ยวไปตามหาเขาก็ดีกว่าว่าเขาคือใครไปฮะ เอา พี่แอน เมื่อกี้ผมรีวิวรถอยู่ทำไมพี่ไม่อยู่ในนี้พี่ไปอยู่ไหนมาเนี่ย
ไม่คราวหลังอ่ะหลาย take ขนาดเนี้ยช่วยสตาร์ทรถด้วย
ร้อนใช่ไหม
โอ้โห
สวัสดีครับพี่แอนดู
ไอ อ้นร้อย take
ลงมา
โอ้ย
นี่คือพี่แอนดูนะฮะ
สวัสดีครับ
ทางนี้
สวัสดีครับผม
โอ้นี่เป็นเทปพิเศษเลยครับ
ผมแอนดูเองแอนดูเองครับผม
เทปแรก
และเทปสุดท้ายถุยจะบ้ากระมัง
ไม่ใช่เทปพิเศษเลย ที่มีปรมาจารย์เรื่องรถยนต์มารีวิวรถคันนี้ด้วยกันด้วย
ครับ ถูกต้องถูกต้อง
โอ้เป็นไงบ้างพี่ช่วงนี้
ก็เรื่อยๆครับเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอากาศก็โอเคเมืองไทยก็ดี
เรื่อยๆนะ นี่ได้ข่าวว่าเพิ่งกลับมาจาก
ร้อนอบอ้าวดี เพิ่งกลับคุณก็เพิ่งกลับมาจากอเมริกา
อังกฤษใช่ไหมฮะ ครับผม
นะฮะ
เราชอบอากาศเมืองไทยมากฮะ
ถูกต้องครับ it's okay
It's okay
40 กว่า เดี๋ยวเราจะมาร่วมรักกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวเราจะมาร่วมรีวิวรถคันนี้กัน
ร่วมรีวิว นี่อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ย
อะไรนะ
อันนี้อะไรนะ
Nissan Serena S Hybrid พี่
เฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันไหม
ไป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 
ไปเนาะไปดูรีวิวกันครับ ก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องรถเนี่ย
ครับ
โหพี่แอนผมคิดถึงพี่มากนะผมบอกเลย
ใครๆก็คิดถึงพี่ทั้งนั้นอ้นเลย
พี่แบบว่าโอ้ย
เองไม่ใช่คนแรก
หายไปเลย
อืม
พี่ไปหายไปอยู่อังกฤษมา
ใช่ครับไปอยู่ต่างประเทศ
พี่ไปทำอะไรมา
ไปทำผลิตภัณฑ์ของตัวเอง
ฮะ
คือพี่
เดี๋ยวนี้พี่ไม่แข่งรถแล้วหรือว่าไม่ทำยังแข่งรถอยู่เหมือนเดิม
แข่ง ยังถ่ายละครอยู่ปกติ
อ่าฮะ
แต่ว่าช่วงต้นปี
ครับ
มันก็เป็นช่วงเบรกของพี่คราวนี้พี่ก็
ก่อนจะเริ่มซีซั่นใหม่
ใช่คือเราอยากทำอะไรที่มันเป็นตัวเองคือพี่เนี่ยอยู่ในวงการมอเตอร์สปอร์ตอยู่กับรถยนต์เนี่ยมาจะครึ่งชีวิตแล้วปีนี้ก็ 40ละ
ครับ ครับ อ่าฮะ วิ 40แล้วเหรอ
นะครับ 40แล้ว
ยังไม่ถึงเลยนะ
เฮ้ยหน้าพี่ไม่ถึงอีกแล้วเพราะว่า
โอ้
พี่มีสูตร
ย เดี๋ยวคุยหลังใหม่เดี๋ยวคุยหลังใหม่
พี่มีสูตร
ก็คือไปดูผลิตภัณฑ์
ไปทำก็คือพี่มีทีม
ไปทำเลย
R&D ก็คือ Research กับ Develop ที่นู่น
ครับ
แล้วพี่ก็เอาสูตรอะจากที่นู่นอะ
นะฮะ
เอากลับมาผลิตที่เมืองไทย
อ๋อผลิตภัณฑ์อันนี้ก็คือไอ้ทำให้มันปึงปังดึกดักใช่ไหมพี่
ใช่ใช่กินแล้วแข็งถุยจะบ้าหรือไงเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับรถยนต์
พูดถึงช่วงล่างดีกว่าพี่ดู
ฮะ
เนี่ยก่อนจะไปชกลมพี่คันนี้ออกจากโรงงานมาเลยเป็นไงบ้าง ตั้งแต่นั่งมาเนี่ย
โชคดีนะ
นะ
หนึบหนึบนุ่มหนึบเขาเรียกว่านุ่มหนึบ
มันออกซิ่งๆนิดนึงนะ
MPV อะครับแต่ข้อดีของเจ้านิสสันเซเรน่าคันนี้ก็คือพี่เป็นคนไม่ชอบรถนิ่มและย้วย
ฮะ กระด้างนิดนึง
พี่ชอบกระด้างนิดนึง ความท่องไว้เลยนะจำไว้เลยนะทุกคนเลยนะผู้ชมนะ
ครับ ครับ
รถที่แข็งรถที่กระด้าง นั่นคือมาพร้อมกับสมรรถนะที่เกาะถนน
ถูกต้องฮะ
มันขับไปก็คือถามว่าไม่ได้นุ่มมากไม่ได้นั่งบนพรมนั่งบนปุยเมฆเหมือนที่ทุกคนอยากนั่ง
ครับ
พี่เป็นคนที่ชอบอย่างเงี้ยนุ่ม แต่หนึบเดี๋ยวอ้น
ฮะอะไรพี่
นี่เราจะไปไหนนะ
พ่อนายกไง
นครนายกทางนี้เหรอ
เอ้า ก็ตรงไปเรื่อยๆไง
นี่ลุงนวยเนี่ยไปอยุธยาอยู่แล้ว
เอ้ยโชว์
จอดซ้ายจอดซ้ายเลยจอดซ้ายซ้ายซ้าย
เอ้ย
จอดซ้ายเนี่ย
เพิ่นซ้ายนี่นะ
ซ้ายเนี่ยเดี๋ยวขับเองไม่ถึงหรอกวันเนี้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เดี๋ยว
มาพอเลย
โทษพี่เฮ้ยลงแล้ว
เลิกขับรถเลย
เฮ้ย
ไปไหนเนี่ยเฮ้ย ลง มึงไปเลย เดี๋ยวขับเอง
เอาพี่ขับนะ ไปกินกุ้งนิดหน่อยไง
โอ้โห
ไอเราก็ว่าเฮ้ยทำไมมันไม่ถึงสักที
ข้าวหลังถ้าข้าวหลังแบบนี้ไม่ได้ เดี๋ยวพี่เองไอ้หนูเดี๋ยวพี่เอง
นะ เออ
โอ้ตาย
ไป เป็นเกียรติมากเลย
นครนายก
เอ้ยอาถามเนี่ยพอพี่เปลี่ยนจากขับจากผมแล้วเนี่ย ฟีลลิ่งการขับเป็นยังไงบ้างพี่พวงมาลัยเอ่ยช่วงล่างเอ่ย
ก็อย่างที่บอกครับพี่เป็นคนที่ชอบรถที่
ไม่นุ่มมาก
ใช่
ไม่ย้วย
ถูกต้องไม่ย้วย ระบบเบรกก็โอเคหมด คือหรูหราแต่แบบว่ายังคง มีความ
Unique พี่
อยู่ใช่คือใช้งานได้จริง
แบบ ใช้ได้อ่ะ ใช้งานได้จริงอ่ะ
ถูกต้องใช้งานได้จริงไม่ได้แบบ แบบ
ไม่ได้หรูจนเกินไปแบบอุ้ยโดนไม่ได้นะ
ไอ้ อะไรวะแล้ว โอ้โหแล้ว
คือมัน
อันนี้คืออะไรวะเขาวัดอะไรวะอย่างเงี้ยใช่ไหม
วัสดุมันก็โอเคแข็งแรงดูแข็งแรง
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
โอ้ย นี่คือรายการรีวิวรถนะพี่ เป็นไง
สุด
สุดเย็นไหมข้างใน
อากาศอะสุด
<laughs> ลงมาก่อน
สตาร์ทรถด้วยเฮ้ย
<laughs> ลงมา
โอ้โห
โอ้ย
นี่ให้รอทั้งวันเลย
โอ้โหวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยโหมันมากนะ
มัน
เราไม่ได้เจอกันนานมากนะพี่เอนดู
นานนานนานเทปนี้ถือว่า reunion
อาจจะมี EP ที่2ด้วย
ไม่พอ
ไม่พอจริงเหรอ
ตีไป3
เดี๋ยวอาจจะมีการ
produce ที่ไหน produce ตัดเลยตัดรอเลยตัดรอเลย
วันนี้อยู่นี่วันนี้อยู่นี่ เดี๋ยวอาจจะมีนั่งกินข้าวกันข้างใน
ตัดรอเลย ได้
เดี๋ยวไปดู EP ที่2กันครับ
ไปกินกาแฟไปอาบน้ำไปอะไรได้หมดพี่ได้หมดได้เรื่อยๆ
นะ ไปเลยครับ
ไปเจอกันเนาะ
อ่ะเจอกันพี่สวัสดีครับเฮ้ย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ทางนี้